De, de conflitos
สวัสดีช
é,
ช่องตุ๊กโปรตุเกสนะคะ
é,
ช่องตุ๊ก
digamos, é uma técnica muito conhecida por parte, por parte da Rússia e que favorece os objetivos
โปรตุเกสวันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรคะหัวข้อก็ คือ หัวข้อเรื่อง
políticos da, da Rússia, de que Putin percebe que este conflito ainda se vai transformar muito
วิพากษ์ วิจารณ์ ในคอม เมนต์ของตัวเองนะคะ
e que este conflito
แล้ว ก็
pode até não ficar para o confronto direto entre a Rússia e a Ucrânia, porque há países vizinhos da, da Ucrânia que começam a mostrar
อ่านคอมเมนต์ ให้เพื่อนๆฟัง สนุกสนุกเนาะ เอ่อหัวข้อ ที่ตุ๊กเขียนก็ คือเราไม่ได้กินหญ้านะคะ งบประมาณแผ่นดินหมดไปกับอสมและหมู่บ้าน
uh, alguma eficiência e alguma uh, e começam a utilizar a própria, o próprio conflito
ที่มีมากเกินความจำเป็น หมู่บ้านหนึ่ง
da Hungria.
มีถึงสิบห้าคนพันหน้า
A escalada retórica entre o governo da Hungria e o governo da Ucrânia é muito preocupante.
โอ้ย เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ อืม งานที่ทำก็ไม่
A expressão sucessiva
มาก ไม่ เคยมาดูแล
de uh, ultimátuns e de espiões
ประชาชนเลย อ่า อันนี้เป็น
é, é muito preocupante
อันนี้เป็นเสียงจากเอ่อ จากประชาชนนะคะไม่ใช่เสียง
um, e, e, tem, e tem consequências na própria política interna da, da Hungria.
ตุ๊กนะเสียงจาก ประชาชนที่พูดเนาะ
A Hungria vai ter
บางคนก็เป็นผู้ช่วยอบต.
eleições parlamentares no próximo ano.
เป็นผู้ใหญ่บ้าน กินเงินเดือนซ้ำซ้อนจริงๆ
Uh, o governo corre o risco de não conseguir
พวกนักการเมืองไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น เพราะว่า
e está a começar a utilizar
เขาเป็นคะแนนเสียงจริงหรือเปล่าเรามาดูกันนะคะ
essa degradação das relações
ตอนนี้ เราจะมาดูคอม
com a, com a Ucrânia na luta interna contra a sua oposição, acusando-a na rede
เมนต์กันว่า เขาคอมเมนต์กันว่ายังไงบ้าง เพื่อนๆในโซ เชี ยลแล้วก็
tópica de se aliar
เป็นเอฟ
com a Ucrânia
ซี ของตุ๊กนะคะ ว่าเขาจะพูดกันว่ายังไง บ้างอืม
um, e até com,
คนแรกนะคะ
uh, com as instituições europeias na campanha anti-Hungria.
ก็พูดว่า ถูกต้องควรยกเลิกให้ดี ที่สุดปาด
No que se pensava que já vimos o pior
ดีเหรอคะ
deste conflito,
อื ม
uh,
เนาะต่างคนต่างมีความคิดขอบคุณนะคะ คุณต้อม
momento deste conflito é, é, é
คุณทิติ ก็บอกว่าจริงจ้าไม่ เคยเห็น
aos países vizinhos.
ไม่เคยเห็นหน้า
Um,
หน้าตาทั้ง
tem mostrado
เอ่อหน้าตา ทั้งทั้งที่เราอยู่ชุมชนเดียวกัน โอ้โห อันนี้สุดยอดมาก แล้วคุณไปอยู่ไหนมาคะ ทำไมไม่มาดูแลประชาชนบ้าง
defender aqueles territórios que reclama neste momento
จากคุณ ธรุต
uma reação a, a esta decisão
บอกว่า พออืม พอมีเงินใครก็อยากเข้า คนอื่นเข้ายากมาก นอกจากพวกเดียวกัน บางคนเป็นอสม
Com certeza
เข้า เข้าแต่พวกเดียวกัน
representa a reafirmação daquilo que são os princípios que defende desde,
ไม่ใช่ พวก เดียวกันเข้าไม่ได้นะจ๊ะ
desde a invasão de dois mil e vinte e dois, que é a, a desmilitarização da Ucrânia, a não entrada na NATO e a,
อืม อันนี้ก็ อีกคอมเมนต์หนึ่งที่น่ารักนะ คะ จาก อืม อัน นี้จาก หมา หมาหมาตัวน้อยๆเนาะไม่มีชื่อเนาะ
a reclamação territorial
ก็บอกว่าอสมคืออาสาสมัคร
dos territórios que conseguiu mais ou menos ocupar.
แต่เรียกของ เงินเดือน แปดพัน
Não ocupa completamente os quatro,
พันนะ แปดพัน
uh, os quatro distritos, as quatro, as quatro províncias, mas está a reclamá-las uh, por completo, não é?
เยอะไป ไหม หรือว่าน้อย ไปไหมคอมเมนต์เข้ามานะ คะ ใน คลิปนี้ตุ๊กจะทำคลิปแค่ประมาณ
Precisamente no sentido de construir, aliás, é um dique de contenção
สิบ นาทีนะคะ อืม อาสาสมัครตรงไหนเหรอ
de, da,
วันๆไม่เห็นทำอะไรเลย
futuras, ou
อบรมไปเที่ยว แค่นั้นเอง
futuras
รับเงินเดือน
um, confrontos.
ชิวๆ
Eu estou muito convencido que mesmo que haja
ทำได้ไง โอ้
algum tipo
อันนี้ อันนี้ก็แบบมาจากก้นบึ้งหัวใจเลยนะคะ อันนี้เนาะ จากคุณด้าแก๊งตัวงัดบอกว่า ใช่ เต็มบ้านไม่เห็นทำอะไรเลยอ่าคอมเมนต์สั้นๆแต่มีความหมายนะคะ อืมจากคุณอุสาคุณอุสาบอกว่ายังไงบอกว่าอบต.ก็เป็นหน่วยงานหารายได้ เก็บรายได้จากประชาชนในพื้นที่ ก็ ทำงานซ้ำซ้อนกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะค่ะใช่ไหม อืมถามมาต่อไปนะคะ อันนั้นก็ต้องคิดเอาเองนะคะทุกคนมีเอ่อความคิดแล้วก็ทุกคนเอ่อสามารถคิดเอาเองได้เนาะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เนาะจ๊ะเนาะโอเคอันนี้ตุ๊กก็ เอ่อ ได้เขียนเอ่อ ข้อความของตุ๊กมาสุดขีดสุดหัวใจแล้วนะคะมาจากก้นบึ้งหัวใจของตุ๊กเลยเนาะ ก็ทำแบบเอ่อตั้งใจทำมากๆเลยเนาะ โอเค เอ่อคอมเมนต์ของคุณประสิทธิ์บอกว่าสมควรยกเลิกจ้างได้แล้วครับขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณประสิทธิ์ตอบได้สั้นๆแต่ถึงใจนะคะ คุณกัญญาบอกว่าเห็นด้วยเปลืองงบประมาณโอ้ยพนาบาซาน ก็มีคนเห็นด้วยสิบห้าคนนะคะอือหือ ดีมากๆเลยคุณลัดดาบอกว่ายังไง เอ่องบไปเที่ยวเยอะ ยกเลิกเถอะค่ะเอาเงินจ่ายผู้สูงอายุดีกว่าไหมอืมแล้วก็มีคนเห็นด้วยสามสิบสามคนแน่ โอ้โหสุดยอดมาก จากคุณสุรชัยนะคะบอกว่างบประมาณแต่ละปีเยอะแยะ เข้ามาเงินภาษีประชาชนทั้งนั้นพี่น้องเห็นด้วยมาทางนี้นะครับอืมจากคุณสุรชัยนะคะ คุณพิเอ่อคุณพิสา บอกว่า ยกเลิกนักการเมืองท้องถิ่นดีกว่าไหมอืม อบต.สท.หรือแม้แต่สส.ผลาญงบประมาณไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย พอถึงฤดูกาลเลือกตั้งวิ่งเข้าหาหัวคะแนนโอ้ยเนาะ จริงเหรอคะอืม ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์นี้ก็ คงจะแบบเออมาจากก้นบึ้งหัวใจเหมือนกันเนาะ เออ โอเค จากคุณรุ่งนะคะบอกว่า เมื่อก่อนตอนพ่อยังมีชีวิตอยู่ พ่อเป็นอสมไม่มีเงินเดือนค่ะอาสาสมัครเฉยๆเลยอาสาสมัครจริงๆนะคะเห็นด้วยนะคะก็ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็ เอ่อให้เอ่อเสนอเขาเรียกอะไรเสนอ ความคิดของตัวเองมานะคะ ตรงตรงที่ที่ตุ๊กนั่งอยู่เนี่ย ทุกคนสามารถออกความคิดเห็นทุกคนสามารถให้ความคิดเห็นนะคะ จากคลิปที่เราลงไปเนาะทุกคนสามารถให้ความคิดเห็นแล้วเอ่อดึงออกมาแล้วตุ๊กจะเอ่อ คุยให้ฟังว่าเพื่อนๆคุยอะไรกันบ้างเนาะ จากคลิปที่เอ่อมียอดคนดูนะคะถ้าไม่มียอดคนดูก็ไม่มีคอมเมนต์เนาะโอเค อืม ถ้าจะได้ยกเลิกจากคุณนางสาวนะคะ บอกว่าถ้าจะได้ยกเลิก เอ่อถ้าจะให้ดียกเลิกอสมไปเลยครับ เสียดายเงินภาษีของเอ่อประชาชน เอาเงินไปจ้างน้องๆ ลูกๆ หลานๆ คนที่เขาเรียนจบมา อืมแต่ยังไม่มีงานทำจะดีกว่าไหมครับ โอ้แล้วก็หัวเราะมาห้าห้าห้าเลยนะคะ หัวเราะมาเยอะมาก แต่ความคิดของเขานี่น่ารักนะคะ คือคิดถึงลูกๆหลานๆมากกว่า เออ มากกว่าแบบคนคนอายุเยอะเนาะ เออตุ๊กว่า คนที่อายุเยอะแล้วอะสมควรจะพักผ่อนได้แล้วนะ แล้วก็คนที่เออ เรียนมาเนาะเรียนมาแล้วก็เรียนจบมาแล้วก็อยากโชว์ฝีมือตัวเองบ้างอะก็ปล่อยให้คนรุ่นใหม่ๆโชว์ฝีมือตัวเองบ้างนะคะ อันนี้ส่วนตัวเจ้าของช่องเองนะคะ ความคิดของเจ้าของช่องเนาะ คุณสุดใจบอกว่า กล่าวได้ถูกต้องที่สุดเลย อสมบางคนอายุเจ็ดสิบโอ้โหอายุเจ็ดสิบ เพื่อนๆอายุเจ็ดสิบมาทำอะไร เจ็ดสิบสมควรที่จะนอนดื่มนมที่บ้านแล้วไหม อ่าเนาะแต่บางคนก็แข็งแรงเอาคิดทางบวกบางคนก็แข็งแรงยังไปทำอะไรได้อีกหลายอย่างเนาะแต่คิดทางเอ่อทางจริงทางทางจริงทางโลกอะเนาะเจ็ดสิบสมควรจะนอนแล้วก็ เอ่อนอนแอร์เย็นๆแล้วก็ลูกหลานเอานมให้ดื่มแล้วนะคะ จากคุณเอ่อ เรียบอกว่า โอ้ย อืมโอ้ย มันไม่เท่าที่คนรวยเอาไปสร้างตึกแล้วทิ้งหรอกอสม ยังมีประโยชน์กว่าพวกนั่งห้องแอร์นั่นอีก ถ้าหลุง เอ่อถ้าหลุงงบเอ่อสร้างตึก ถ้าหลุงงบสร้างตึกแต่ละตึกสร้างเพื่อ แดะอ่าไม่พากันด่า ด่าอสมเงินเดือน สองพัน เนี่ยนะอ่าอันนี้ก็มาจากก้นบึ้งหัวใจของคุณเอ่อเรียนะคะของคุณเรียนะก็ออกมาจากก้นบึ้งหัวใจของเขาเหมือนกันเนาะ ที่นี่ต่างคนต่างเอ่อความคิดเห็นได้นะคะมีคนเอ่อคิดทางบวกมีคนคิดทางลบนะคะแล้วก็มีคนคิดทางเอ่อตามตรงแล้วก็ไม่เข้าใครออกใครก็มีนะคะ ส่วนคุณวรรณาบอกว่าสิ้นเปลืองทำไรบ้างอืมอ่ะก็มีเอ่อ คนชอบ ยี่สิบห้า คนนะจากจากคอมเมนต์สั้นๆนะคะสิ้นเปลืองทำไรบ้างอ้าวโอเค จากคุณซัมซุงบอกว่า ยุบเสียเถอะ อืม หาประโยชน์ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย แล้วก็ห้าห้ามาหัวเราะนะคะ นี่คือหัวเราะไม่ใช่หวยนะคะ เอ่อ จากคุณ เอ่อ วรา ใช่ใช่ อสม ผู้ใหญ่บ้าน คือคนของนักการเมือง แบ่งพรรคแบ่งพวกกัน รู้ไหม โอเคค่ะ รับทราบ อืม จากคุณ อันนี้เป็นคนสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเพื่อนคนสุดท้ายที่ตุ๊กจะอ่านแล้วนะ แต่ละคอมเมนต์ แต่ละคลิปของตุ๊กมันมีค่ามากๆนะคะ ตุ๊กอยากมาแชร์ อยากมาให้เพื่อนๆได้เห็น แล้วก็ได้รู้เนาะ ว่า เอ่อ ความคิดเห็นแต่ละคลิปช็อต เอ่อ มันเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะเนาะ เราเอามาแชร์กันว่าคนส่วนมากคิดยังไง คนส่วนน้อยคิดยังไง โอเคนะคะ เอ่อ คอมเมนต์สุดท้ายน่ารักมากๆเลย เห็นด้วยล้านเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำงานจริงจัง แล้วเวลาทำก็จะพากันถ่ายรูปออกโชว์ แล้วก็ไปลง Facebook อ่า โอเค อันนี้จากเป็น เอ่อ คนคนสุดท้ายนะคะ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวตุ๊กมาอ่านให้ ให้ฟัง เอ่อ อี พี หน้านะคะ อี พี หน้าเนาะ อี พี หน้าตุ๊กก็จะมาอ่านคอมเมนต์ แล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันในช่องของตุ๊กโปรตุเกสนะคะ เป็นคลิปของตุ๊กโปรตุเกสเอง แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในช่องของตุ๊กโปรตุเกสเองนะคะ คือไม่ได้เอาของใครมาแอบอ้างนะคะ ก็เป็นของตัวเอง ถ้าเพื่อนๆคิดยังไงหรือว่าถ้าเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปมานะคะ แล้วตุ๊กจะตอบทุกคอมเมนต์ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ในพื้นที่ของตุ๊กมีค่าทุกคนเลยนะคะ ไม่ได้ลืมสักคนเลยนะคะ ถึงจะตอบยังไม่หมด แต่ก็มีค่าแล้วก็ไม่ได้ลืมนะคะ ก็จะเอามาเอ่อนั่งพูดคุยกันประมาณแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าไม่ชอบหรือมีคำวิจารณ์อะไรก็ฝากไว้ใต้คลิป เอ่อ สั้นคลิปนี้ด้วยนะคะ ที่ตุ๊กทำออกมาเนาะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย